ห้องเนี่ยจะให้เป็นเรียบๆง่ายๆนะสบายๆอาจจะมีไฟซ่อนอยู่บ้างให้มีแสงสว่าง แล้วก็ในส่วนของมุมตรงนี้ค่ะตั้งใจไว้ว่าอยากจะทำเป็นมุมที่ใช้เก็บเสื้อผ้านะคะโดยส่วนตัวเนี่ยชอบเป็นตู้ทึบแต่ว่าในส่วนของแฟนเนี่ยอยากจะได้เป็นเหมือน walk in closet คือเปิดประตูเข้าไปแล้วก็เป็นเสื้อผ้าเลยนะคะอันนี้ก็เลยอยากจะให้ทางรายการโชว์รูมค่ะช่วยออกแบบให้มัน balance กันนิดนึงระหว่างความต้องการของคนสองคน ในส่วนของมุมตรงนู้นนะคะที่มันมีแสงสว่างเข้าได้อะค่ะอยากลองให้ออกแบบดีไซน์ให้นิดนึงว่าจะทำยังไงให้ใช้พื้นที่ตรงนั้นได้โดยที่ยังมีแสงตรงนั้นได้อยู่นะคะ แล้วก็ในส่วนของมุมตรงนี้อาจจะเป็นที่เก็บของพวกอ c เซสซอรี่ต่างๆของทั้งผู้หญิงผู้ชายนะคะ ค่ะยังไงก็ต้องขอฝากรายการโชว์รูมช่วยออกแบบดีไซน์ห้องนอนอันนี้ให้กอบด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอต้อนรับคุณเปิ้ลสู่รายการโชว์รูมนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นะครับ วันนี้นะครับโจทย์ของเราในวันนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นเรื่องของความรักนะครับ
และห้องที่เราจะแต่งนะคะคุณผู้ชมก็เป็นห้องที่สำคัญมากๆสำหรับคู่หนุ่มสาวคู่บ่าวสาว
ครับผม
ใช่
ของเรานะคะนั่นคือห้องนอนนั่นเอง
ครับ
นั่นไง
ใช่แล้ว
ห้องนอนนี้ที่เราเห็นเนี่ยนะคะ ก็มีขนาดใหญ่เหมือนกันนะคะพี่ตุ้ม
ครับ
ใช้ได้
ใหญ่ประมาณเท่าไหร่คะพี่ตุ้ม
ใช่
จริงๆแล้วมันไม่ใหญ่มากนะครับแล้วก็ไม่อยากจะให้มันฟิตมากอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ อ๋อเอาแบบว่าอยากให้ดูโล่งๆอะไรแบบนี้แต่ว่าก็ต้องมีแนวแบบคือเข้าใจไหมผู้หญิงกับผู้ชายบางทีแบบ
ครับอยาก ครับ
ครับ
สไตล์ก็ต่างกันแต่
ใช่
ต้อง
จะมารวมตัวยังไงให้ลงตัวเดี๋ยวให้พี่ตุ้มแต่งให้ดีกว่า
ครับผม
ใช่ครับเดี๋ยวเราไปดูในรายละเอียดดีกว่านะครับว่าห้องจะออกมาเป็นยังไงครับ
ครับ เอาละครับก่อนที่เราจะทำการเรโนเวทนะครับต้องวางแผนดีๆก่อนผมว่าเริ่มต้นเนี่ยสิ่งแรกที่ควรทำคือพื้นนะฮะเอาพื้นที่เป็นแกรนิโต้ครับแกรนิโต้สีสักประมาณเทาๆดีกว่า
ครับ
ครับ
ใช่
นะครับ
ดีไหมครับพี่ตุ้ม
ดีครับนี่มีให้ดูด้วยนะวุ้นลองดูนะครับนี่ของจริงนะครับนี่คุณเปิ้ลครับ
มีแบบให้ดูด้วย ของจริงเลยนะ
ครับ
แกรนิโต้เป็นกระเบื้องชนิดหนึ่งนะครับ
ยังไม่หมดแค่นี้นะคะนอกจากพื้นแล้วนะคะที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือหัวเตียง
นั่นไง
ที่นอนเนี่ยต้องหัวเตียงใช่ไหมครับ
ของเรา นี่แบบนี้คุณเคยก๊อปปี้แล้วนะ
ก๊อปปี้อะไรครับ
ทำไม่ยากเลยค่ะเราแค่กรุไม้นะคะบนหัวเตียงไปนะคะแล้วก็บุผ้านะคะก็เป็นผ้าสีเข้มๆหน่อยแล้ว
ครับ
ครับ
กันนะคะให้ดูแบบว่าออกดูเป็นเท่ๆหน่อย
ได้เลย
ครับ
แล้วก็อย่าลืมซ่อนไฟไว้ด้วยนะคะก็ทำให้ห้องดูมีกิมมิคดูแบบว่าเข้ามาแล้วแบบมองที่หัวเตียงก่อนเลย
ขรึมๆนิดนึง ครับ ส่วนบริเวณฝั่งตรงข้ามนะครับได้ออกแบบเป็นลักษณะแบบ
อืม
TV cabinet
ครับ
นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกเลยว่าทีวีเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งแล้วเป็นความสำคัญมากสำหรับ
ของ ใช่
คนไทยเรานะครับชอบดูทีวีก่อนนอนชอบอะไรเงี้ยนะครับ
ครับ
เอาแล้วงี้ครับคู่บ่าวสาวในของมันก็ต้องเยอะขึ้นแล้วจะไปเก็บที่ไหนพี่วุ้น
โอ้โหไม่ยากเลยค่ะของอย่างนี้เราซ่อนให้เลยนะคะเราจะเก็บไว้ใต้เตียงค่ะ
ครับ ครับ
เก็บไว้ใต้เตียง
เราจะ ไม่
เป็นหนังสารคดีเหรอฮะใต้เตียงเนี่ย
ไม่ได้โยนไปใต้เตียงนะคะเพราะว่าเราจะซ่อนลิ้นชักไว้
<laughs> ไม่ใช่ อ๋อ
อ๋อครับ
ออกแบบเป็นลิ้นชักไว้เช่นกัน
ใช่ค่ะ
ครับ
เก็บไว้ใต้เตียงนะครับ
ครับตอนนี้ตรงช่วงหน้าต่างตรงหัวเตียงนะครับ
ครับ
ผมไม่อยากได้ผ้าม่านนะครับพี่ตุ้มมี จะแนะนำอะไรได้บ้างครับ
โอ้โหถ้าไม่ใช่ผ้าม่านนี่ก็ถือว่าเป็นอีกแนวทางหนึ่งนะครับเพราะว่าบางคนเนี่ยอาจจะแบบเบื่อแล้วผ้าม่านมีกันบ่อยแล้วนะฮะ
อ๋อ ครับ
ผมว่านะครับตรง headboard เนี่ยด้านหลังเนี่ยถ้าเกิดเราเว้นพื้นที่ไว้สักนิดนึงนะฮะแล้วก็ซ่อนรางเลื่อนไว้นะครับโดยเรานะครับเอารางเลื่อนนะครับไว้ด้านบนนะครับเวลาที่เราจะเลื่อนมาปิดเนี่ยปั๊บเนี่ยโอ้โหแสงมันก็จะลอดผ่านมาได้แบบไม่เยอะมากทำให้แบบว่าเรานอนได้ในตอนกลางวันนะครับ
ครับ ใช่
เรามาตกแต่งอีกเล็กๆน้อยๆกันต่อดีกว่า
ครับ
ครับ
นะคะ สิ่งสำคัญที่จะทำให้ห้องดู warm แล้วก็อบอุ่นขึ้นนะคะ ก็คือ
อืม
เลือกผ้าปูที่นอนแล้วก็พรมให้มีสีเข้ากับห้องนิดนึง
อืม
ส่วนผ้าปูที่นอนเนี่ยนะคะก็ทำลายให้ตรงกับกิมมิคของห้องนิดนึงนะคะ
ครับ
ครับ
อย่างวันนี้มีความรักใช่ไหมเรา
ก็ต้องเป็นรูปหัวใจ
ขอ เป็นหัวใจนิดนึงนะคะ
นั่นไง
นะ
อันนี้ก็ได้แล้วนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือตรงโต๊ะข้างๆหัวเตียง
ครับ ครับ
ครับ
โต๊ะข้างๆเตียงเนี่ยนะคะสองฝั่งจริงไม่ต้องเหมือนกันก็ได้ หลายคนอาจจะคิดว่าโอ้โหซื้อมาทุก
ทำไมล่ะ
ต้องสมมาตรเป๊ะ
อย่างต้องลงตัวหมดทุกอย่างนะคะ เราก็มีการแบบ mix and match ได้ เพราะว่าด้านซ้ายเนี่ย
ครับ
ด้านหนึ่งก็เป็นพี่ผู้ชาย
แฟนพี่เขา
พี่ผู้ชายก็จะต้องแบบมีแนวเท่ๆนิดนึงส่วนอีกด้านหนึ่งเป็นของพี่ผู้หญิงใช่ไหมคะก็ออกเป็นแนวหวานๆหน่อยก็ได้
ครับ ครับ ใช
มีด่อกไม้มีอะไรมาตกแต่งนิดนึงด้วยก็
ใช่ครับ
ถูกต้องแล้วครับเรามาตกแต่งกันต่อนะครับบริเวณ
ดีค่ะ
TV cabinet นะครับบริเวณด้านข้างเนี่ยพี่ตุ้มทำให้ดูมีดีไซน์นิดหนึ่งนะครับก็คือทำเป็นลักษณะพับโต๊ะยื่นออกมานะครับกู่วีเนียร์ลายเดียวกันไปมันก็ทำให้ชั้นโต๊ะเนี่ยเบารอยยื่นออกมานะครับ
ครับ ครับ
ครับ
ตัวนี้ก็สวยงามมากแล้วครับ
ต่อกันด้วยลามิเนตสีเดียวกับฝั่งตรงข้ามเลยนะครับเป็นรูปหัวใจนิดนึงนะฮะทำให้รู้สึกว่าวันแห่งความรักของเรานี่มันช่างอยู่รอบตัวเราเหลือเกินนะครับโอ้โห
ครับ ใช่ครับครับ
ถัดมาอีกด้านข้างนะครับ
ครับ
บริเวณเปิดประตูมาปั๊บเนี่ยเจอกับเสาอยู่หนึ่งต้นนะครับซึ่งผมว่าการดีไซน์เนี่ยถ้ามีเสาอยู่ผมว่าไม่สวยแน่ๆไม่ได้ครับเดี๋ยวบ้าน
ทุบเสาไปเลยดีกว่าไหมวุ้นเส้น
โอ้
ถล่มครับ
บ้านพังค่ะ
นะฮะผมว่าทำเป็น wall storage ครับผมแต่ว่าสลับกันระหว่างแบบทึบกับแบบโปร่งดีกว่าได้แบบรู้สึกไม่ทึบจนเกินไป
ครับตรงช่วง walk-in closet อะครับอยากจะให้เป็นบานเลื่อนนะฮะปิด
ค่ะ
เปิดปิดดีไหมครับ
วุ้นว่าไม่ดีนะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันอาจจะทำให้ห้องดูแข็งแล้วก็ทึบเกินไป
ใช่ครับ
พื้นที่มันไม่พอด้วยเนาะ
พื้นที่ไม่พอด้วยนะคะ เราก็เลยขอเปลี่ยนละกัน เปลี่ยนเป็นม่าน
ทำเป็นอะไรดี อ๋อทำเป็นม่านเลย
ใช่มันจะดู
เออ
ม่านเหมือนห้องลองเสื้อผ้าอย่างเงี้ยใช่ไหม
soft ขึ้น ใช่ค่ะ
ใช่
กูดไอเดีย
เข้าไปเราก็จะดูรู้เลยว่านี่เป็นห้องแต่งตัวแน่นอนนะคะ
ครับคุณวุ้นเส้นครับเห็นคุณวุ้นเส้นผู้หญิงฮะอยากจะทราบเทคนิคในการจัดเสื้อผ้าเนี่ยครับ
ค่ะ ก็จริงๆแล้ว
ว่าจะจัดยังไงครับ
ก็แต่งตัวค่ะสำหรับวุ้นเนี่ยก็ต้องจัดวางให้เป็นระเบียบอะสำหรับ
ครับ
ครับ
ห้องวุ้นเลยนะ ถ้าเป็นห้องวุ้นจริงวุ้นถึงขนาดแบบจัดตามสีเลยนะ
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเสื้อผ้านะฮะคนเราเนี่ยมันงอกขึ้นทุกวันนะเดินไปสยามทีเดินไปนู่นนี่ทีเนี่ย
<laughs> ไม่มีที่แล้วอ่ะเหยียบไปหมด
มันก็ใส่เข้ามาใส่เข้ามาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
จะให้ทำบ้านหลังหนึ่งให้เสื้อผ้าเนี่ยมันก็ไม่พอหรอก
แต่ปัญหานี้ก็จะทำให้หมดไปนะครับด้วยอุปกรณ์ Walk-in Closet นะครับ
อืม
จาก Modern Form Home Decorative นะครับตรงนี้เนี่ยจะเรียกว่าเป็นอุปกรณ์ที่ flexible นะครับคือสามารถปรับได้ง่ายทีเดียวนะครับก็เป็นโครงลักษณะเป็นโครงอลูมิเนียมนะครับชุบอโนไดซ์นะครับตรงนี้เนี่ยข้อดีก็คือว่าตัวรางในแนวนอนเนี่ยสามารถปรับระยะได้ทุกๆระยะที่เราต้องการเลยเพราะงั้นเนี่ยเราจึงสามารถที่จะแบบว่าใส่ของที่มีความสูงไม่มาก
ครับ ครับ อืม ครับ
ความสูงเยอะๆนะครับ
เอาละครับตอนนี้มาดู before and after ครับ เสร็จแล้วนะครับเรามาดูภาพรวมของเรือนหอของหนุ่มสาวคู่นี้กันครับ
ครับ ทิปแรกเนี่ยครับผมอยากจะพูดถึงเรื่องของการแขวนเสื้อนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเสื้อผ้าเนี่ยมันมีหลาย ๆ ประเภทไม้แขวนเสื้อสำหรับสูทควรจะเป็นไม้ที่มีรับน้ำหนักได้ดีนะครับไหล่กว้างหน่อยอาจจะเป็นไม้หรือเป็นพลาสติกที่มีไหล่กว้างๆก็ได้
ครับ
เวลาแขวนเนี่ยไหล่เสื้อจะไม่เสียนะครับ
ครับ
นอกจากเสื้อผ้าที่ไม่ควรจะให้เสียทรงแล้วนะคะ
ครับ
ครับ
อีกอย่างหนึ่งก็คือกระเป๋านั่นเองค่ะ สิ่งที่แก้ไขได้นะคะ ก็คือเป็นตะขอค่ะ ตะขอรูปตัว S นะคะ ที่เราแขวนไว้ตาม
อ๋อแขวนเป็นรูปตัว S
ใช
ราว
่
แขวนไว้ตามราวนะคะเราก็แขวนกระเป๋าเข้าไปเลย
ครับผมทิปสุดท้ายนะครับผมเอาใจคุณผู้ชายคุณผู้หญิงแล้วกันที่มีรองเท้าเยอะนะฮะตีเส้นให้มันหน่อยนะครับคู่หนึ่งเนี่ย
ของ EQ ครับ ทำไมตีเส้นทำไม
ตีเส้นเพื่อจะได้วางรองเท้าได้เป็นระเบียบไม่วางแบบเกะกะกันนะครับ
ตอนนี้ห้องก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
แก๊ป
มาถามความรู้สึกนิดนึงนะคะ ว่าเห็นห้องเราเป็นยังไง
เป็นยังไงบ้างครับเปิ้ลครับ
ชอบมากครับคิดว่าภรรยาผมคงชอบเหมือนกัน
คุณผู้ชมทางบ้านนะครับที่อยากให้รายการของเรานะครับไปจัดแต่งที่บ้านให้นะครับออกแบบดีไซน์อะไรก็ได้นะครับสามารถบอกมาได้เลยนะครับที่เว็บไซต์ www.decmediathailand.com นะครับหรือที่ Facebook นะครับ
ครับ
www.facebook.com/showroomtv นะครับเมื่อกี้ดูไปแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมีหนึ่งปัญหาซึ่งหลายๆคนน่าจะเจอเหมือนกันนะครับนั่นก็คือเรื่องของตู้เสื้อผ้าปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับสำหรับคุณผู้หญิงกับคุณผู้ชายชอบแต่งตัวนะครับแฟชั่นเปลี่ยนบ่อยครับเดี๋ยวเสื้อก็ยาวเดี๋ยวก็เอวลอยเดี๋ยวก็สั้นอยู่ดีแสกบางเดือนบางปีเมืองไทยอยู่ดีก็หนาวตู้เสื้อผ้าเราเนี่ยเราจะไปปรับตามมันเนี่ยยากมากเลยนะฮะมีวิธีไหมพี่วุ้นที่จะแบบทำให้
ครับ ครับ ครับ
มีเซ
เราสามารถจะยืดหยุ่นเรื่องพวกนี้ได้
ตอนนี้ไปดูกันเลยสำหรับอุปกรณ์จาก
ครับ
Modern Form Home Decorative